สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จากงานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีเสื้อตัวนี้มาฝากนะคะ มองเห็นไหมด้วยความที่มันเป็นสีขาวอ่ะ ครูก็พยายามเล็งแล้วเล็งอีกเพื่อที่จะให้มันเห็นเสื้อหรือให้มันเห็นแบบเสื้ออธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกันนะคะ ลักษณะของเสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อลายในตัวนะคะ แขนก็จะเป็นแขนเลยหน่อยๆนะ แล้วอันนี้มันก็จะมีปกนะคะ จะมีปกเป็นลักษณะเหมือนปกแหลม นะ ลักษณะการใส่เสื้อเราจะใส่อย่างนี้ก็ได้ อันนี้จะออกสไตล์ ออกสไตล์แบบยังไงอะ เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยๆอ่า มันมองไม่เห็นเดี๋ยวครูขออนุญาตยกกล้องเนาะ อ่า ลักษณะของเสื้อจะเป็นอย่างนี้นะคะ คอลักษณะของคอมันจะเป็นคอคอปัดปาด แหลมหน่อยๆหรือเราจะใส่แบบเรียบร้อยก็ได้ ใส่แบบเรียบร้อยแล้วเราก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ พอลักษณะของไหมนี่มันก็จะยืดหยุ่นได้ นิดนึงไม่เยอะนะคะ อันนี้ลักษณะของปกเสื้อ นะ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เหมือนกัน แต่เราไม่ทำเป็นปก อ่า เห็นไหม ด้านหลังจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แขนนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบ ถ้าใครต้นแขนใหญ่ก็จะถักเลยมาก็ได้ นะ เราก็ไม่ยาก ก็ถักวนเลยแขนไปตามจำนวน ความกว้างความยาวที่เราอยากได้ นะคะ ลักษณะของตัวเสื้อก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่า นะคะ ด้วยความที่มันเป็นสีขาวอ่ะเนาะ เรามาดูอีกนิดนึงนะคะ ลักษณะของเสื้อเนี่ย ถ้าคนตัวใหญ่ๆก็สามารถที่จะ ถักใส่ได้นะคะ เพราะเราวัดเราถักจากข้างล่างขึ้นมานะ เราจะทำเป็นสองชิ้นนะคะ เราอยากได้ตัวใหญ่แค่ไหนก็ให้เราถักเลย ถ้าใครชอบที่จะใส่เสื้อตัวโค้งๆนะคะ ถักไป ถ้าสมมติว่า ครูจะบอกวิธีการคำนวณนะ ถ้าสมมติว่ารอบอกของคุณ สามสิบหก ถ้าคุณอยากใส่เสื้อที่มันแบบพอดีตัวคุณก็สักถักประมาณ สามสิบแปด แต่ถ้าคุณต้องการใส่เสื้อที่มันแบบใหญ่ๆโค้งๆหน่อย คุณก็ถักประมาณ สี่สิบ นะคะ อ่า ลักษณะของปกอันนี้จะจะจะ เด่นที่ปกนิดนึงนะคะ แล้วเสื้อข้างในที่เราจะใส่เป็นสีอะไรก็ได้นะคะ เมื่อกี้ครูยกให้ดูแล้วเนาะว่าปกลักษณะปกมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้สำหรับมือใหม่ มือใหม่ก็ถักได้ มือเก่าก็ถักได้นะคะ ไม่ยากจนเกินไป ครูขออธิบายนิดนึงนะว่า เออมีหลายๆคนนะคะ บอกว่าครูขาคืออยากจะให้ครูอธิบายในเรื่องของการการถักหรือว่าในเรื่องของอะไรให้มันเยอะกว่านี้ แต่บางครั้งครูลงไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นการถักเสื้อแต่ละคลิป เอ่อถ้าให้ลงละเอียดขนาดนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าคลิปของครูเนี่ยจะยาวมาก แล้วครูก็จะไม่ได้ไปงานชิ้นอื่นๆนะ ถ้าสมมติว่าใครชอบเอาครูครูไม่ได้ครูไม่ได้ อะไรอะนะเดี๋ยวจะหาว่าครูแต่ครูจะบอกว่าถ้าใครชอบจริงๆครูแนะนำให้เข้ากลุ่มนะคะถ้าใครชอบจริงๆนะแล้วในกลุ่มนั้นครูจะบอกเลยว่าครูต้องเก็บตังค์เนาะเอาตรงๆเลยว่าเพราะในนั้นเนี่ยครูจะมีทั้งสอนที่มันเป็นเป็นเอ่อยังไงอะคนที่ไม่เป็นเลยก็สามารถที่จะถักได้ ครูจะต้องถ่ายทุกขั้นตอนและอธิบายบอกมันจะมีทั้งวิดีโอมีทั้งรูปภาพนะคะแล้วเราสามารถที่จะเข้าไปในกลุ่มไปดูได้เรื่อยๆนะคะงานมันจะไม่งานงานทั้งหมดของครูจะอยู่ในกลุ่มว่างั้นเถอะนะคะแล้วทีนี้ไอ้ไอ้งานที่ครูทำลงในกลุ่มเนี่ยมันเป็นทั้งงานที่แบบปกติครูจะถักเสื้อบอกแล้วว่าปกติครูจะถักเสื้อประมาณสามวันได้ตัวหนึ่งนะแต่พอครูมาทำตรงนี้ปุ๊บครูก็แบบ มันเป็นอะไรที่มันต้องใช้ระยะเวลามากนะคะถ้าใครถ้าใครชอบถ้าใครชอบหรือรักจริงๆครูแนะนำให้เข้ากลุ่มนะคะเพราะในนั้นครูอาจจะ มีการพบปะพูดคุยอะไรในในหลายๆเรื่องหรือสอบถามในส่วนที่ที่คุณสงสัยหรือว่าครูอยากจะมีเทคนิคหรืออยากจะมีอะไรใหม่ๆหรืออยากจะพูดคุยกับคุณในกลุ่มมันสะดวกกว่านะเพราะว่า ใน YouTube เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันกว้างนะคะครูอยากจะได้คนที่แบบสนใจจริงๆนอกเรื่องมาเยอะเลยนะคะอ่าทีนี้มาดูขั้นตอนของการถักต่อไปนะ
สำหรับด้ายที่ใช้ในการสาธิตนะคะ ก็จะเป็นด้ายซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบเข็มเบอร์สอง หรือ หนึ่งจุดห้า มิลเหมือนเดิมนะคะ คุณใช้ด้ายเส้นเล็กอยู่นะ เราจะเริ่มด้วยการถักโซ่ เราจะถักโซ่ให้ได้ตามความกว้างอของตัวเสื้อที่เราต้องการนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันนะ หลังจากที่เราถักโซ่ได้จำนวนที่ต้องการแล้วนะคะให้เราใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้ ขึ้นต้นด้วยโซ่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ แล้วเราก็ทำคอทอตรงนี้ลงตรงนี้ที่เราจับไว้ แทงลงไปพันขึ้นมา แล้วก็พันออกไป เราก็จะได้ลักษณะงานเป็นแบบนี้ นะคะโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ ห้า แล้วเราก็เว้นไปหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องลงช่องที่ห้า โซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า เว้นไปเหมือนเดิม หนึ่งสองสามสี่ลงช่องที่ห้า โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า เว้นเหมือนเดิม หนึ่งสองสามสี่ลงช่องที่ห้า ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ เราถักไปจนสุดแถวแล้วเราจะเจอกันตอนที่สุดแถวแล้วจะขึ้นแถวใหม่นะคะ เราก็จะจบแถวด้วยโซ่ห้านะคะแล้วก็จะเป็นแบบนี้วิธีจบแถว จบแถวธรรมดา โซ่ห้า ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแถวแรกนะคะเป็นแถวโซ่ แถวต่อมานะคะเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่สามหนึ่งสองสามหันหลังกลับ พอหนึ่งคอลงนี้ นับหนึ่ง นับสอง รวมโซ่สามก็เป็นสามนะคะ โซ่สองลงช่องเดิม นับหนึ่ง นับสอง นับสาม อันนี้คืองานที่ได้ โซ่สามค่ะ ลงช่องต่อมาช่องนี้ โซ่สาม พอหนึ่งคอลงช่องต่อมา นับหนึ่ง นับสอง นับสาม โซ่สอง พอหนึ่งคอลงช่องเดิมอีกสามครั้ง โซ่สาม ลงช่องถัดมานี้ โซ่สาม พอหนึ่งคอลงช่องถัดมานี้ สามครั้ง โซ่สองพอหนึ่งคอลงช่องเดิมอีกสามครั้ง โซ่สาม ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เราจะจบแถวแล้วนะคะ เราจะจบแถวด้วยแถวดอก แล้วเราก็จะโซ่สามหนึ่งสองสาม หันหลังกลับ พอหนึ่งคอลงช่องนี้ นับหนึ่งนับสอง นับสาม โซ่สองพอหนึ่งคอลงช่องเดิม นับหนึ่งนับสองนับสาม คราวนี้เราโซ่หกค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก พอหนึ่งคอข้ามมานี่ นับหนึ่ง นับสอง นับสามโซ่สอง พอหนึ่งคอลงช่องเดิมอีกสามครั้ง โซ่หกค่ะ โซ่หกแล้วก็ข้ามมานี่ พอหนึ่งคอสามครั้งโซ่สอง พอหนึ่งคอลงช่องเดิมอีกสามครั้ง สำหรับแถวนี้เราจะทำวนแบบนี้นะคะ ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เรามาดูวิธีการจบแถวนี้นะคะ เราจะจบด้วยแถวดอกเหมือนเดิม โซ่สามหันหลังกลับ พอหนึ่งคอ ลงช่องเดิมสามครั้ง โซ่สอง คราวนี้โซ่สามนะคะ ลงนี่ โซ่สามพอหนึ่งคอ ย้ายมาลงช่องถัดไป ลักษณะงานที่ได้ของแถวนี้จะเป็นแบบนี้ เรามาดูการจบแถวกันนะคะ เราจะจบแถวนี้ด้วยการลงดอกเหมือนเดิม แล้วเราก็โซ่สาม หันหลังกลับ ขึ้นแถวใหม่ คราวนี้เราก็โซ่หกนะคะ ตอนนี้เรากำลังวนแถวแล้วนะ ลักษณะของลายนี้ เอ่อ ดอกจะเป็นเหมือนเดิม นะคะ ดอกก็เราก็จะใช้ดอกเดิมคือ พอหนึ่งคอสามครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคอสามครั้ง โซ่สองนะคะ จะมาต่างกันตรงที่ เอ่อ ที่มันเป็นแถวโซ่ เรามาดูลักษณะของลาย มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงดอกนี้จะเหมือนเดิม จะมาต่างกันที่โซ่หกตรงนี้กับโซ่สามที่เราลงตรงนี้ จะมีอยู่แค่นี้เองนะคะ แล้วเราก็ทำวนไปจนได้ความยาวเป็นที่ต้องการของเราว่าเราอยากได้ความยาวของตัวเสื้อแค่ไหน เราจะเจอกันตอนที่เราได้ความยาวของตัวเสื้อแล้วนะคะ